ชมรมลมวิเศษจับมือกลุ่มเซ็นทรัลและมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจัดโครงการประกวดนวัตกรรมแก้ไขปัญหาฝุ่นจิ๋วสู่ลมหายใจวิเศษเป็นหนึ่งในโครงการอุ่นใจ ภายใต้แพทยสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อเป็นเวทีในการคิดค้น พัฒนาต่อยอด และมีส่วนร่วมในการแสดงออกถึงไอเดียที่สร้างสรรค์เพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โครงการลมวิเศษนะครับก็เป็นโครงการหนึ่งที่ทางแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยก็คิดที่จะทำเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีสุขภาพที่ดี การดูแลสุขภาพเนี่ยก็เป็นเรื่องของทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะแพทย์หรือว่าเจ้าหน้าที่อย่างเดียวนะครับ โครงการนี้เราพยายามส่งเสริมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้รับความร่วมมือจาก ภาคเอกชนต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปนะครับแล้วก็บริษัทฮาตาริแล้วก็ หลายบริษัทเลยที่จะช่วยเหลือ ให้แก่พี่น้องประชาชนโดยให้มีการระมัดระวังตัวเองไม่ให้เป็นโรคทางปอดเรื้อรังซึ่งมีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างในปัจจุบันนี้ปัญหาที่สำคัญก็คือฝุ่นจิ๋วที่ทำหรือ PM 2.5 ที่มีปัญหามาแต่ละปีเนี่ยก็มีปัญหามากก็เลยทำให้เราคิดนวัตกรรมเพื่อจะได้ป้องกันแล้วก็ดูแลสุขภาพ โดยเรามองว่า ประเทศไทยเนี่ยถ้าเราสามารถส่งเสริมให้นิสิตนักศึกษาหรือเยาวชนเนี่ยสามารถนำองค์ความรู้ที่ตัวเองมีหรือว่าชุมชนต่างๆเนี่ยนำมาเพื่อสร้างเนี่ยให้เกิด ความรู้แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ได้จริงก็จะเกิดประโยชน์กับประเทศชาติแล้วก็นำให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีครับ
ก็โครงการนี้ก็เริ่มต้นมาจากการที่ว่า ชมรมลมวิเศษเนี่ยค่ะเป็นหนึ่งในโครงการของแพทยสมาคมนะคะซึ่งเราได้ผลักดันในเรื่อง โรคถุงลมโป่งพองมา ตั้งแต่แรกนะคะเกี่ยวกับเรื่องการไม่พยายามรณรงค์ไม่ให้คนสูบบุหรี่ด้วยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นต่อมาเนี่ยก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง PM 2.5 ซึ่ง นับวันจะ ทวีความรุนแรงมากขึ้นในแต่ละปีนะคะ อันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มา กระทบกับเรื่องโรคปอดนะคะ อย่างที่ท่านอาจารย์สุขุมพูด ฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าตอนนี้เราต้องมาช่วยกัน รณรงค์แล้วก็สร้างการตระหนักรู้ในเรื่อง PM 2.5 ให้กับประชาชนทั่วไปได้รับรู้ค่ะ เราได้ถ้วยพระราชทานนะคะ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะ ซึ่ง เป็นรางวัลที่จะให้กับการประกวดนวัตกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะ
โครงการนี้นะครับเปิดกว้างสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็สามารถส่งผลงานนะฮะหรือว่าแนวคิดนะครับเข้ามาเนี่ยอาจจะรวมกลุ่มกันนะครับ เป็นกลุ่มทีมละประมาณ 5 คนนะครับ แล้วก็อาจจะมีที่ปรึกษาหรือไม่มีที่ปรึกษาก็ได้นะครับ แล้วก็ส่งผลงานเข้ามาผลงานก็สามารถที่จะเขียนในลักษณะของแนวคิดนะครับ เป็นลักษณะเป็นเขียนบรรยายประมาณ 1 หน้า A4 นะครับ ร่วมกับถ่ายภาพหรือวาดภาพประกอบนะครับ ถ้าจำเป็นต้องมี แล้วก็ วิดีโอบรรยายนะครับในความยาวประมาณ 3 นาทีนะครับ ส่งเข้ามาที่ magicbreath นะครับ .info@gmail.com นะครับ หรือว่าถ้าจำอีเมลไม่ได้นะครับ ก็เข้ามาที่เพจของ Facebook นะครับ ชมรมลมวิเศษนะครับ ดูรายละเอียดได้สามารถส่งตัวผลงานนะครับ ที่จะเข้ามาประกวดเนี่ยได้ถึงวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับ และเมื่อผลงานเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าผ่านรอบแรกไปเนี่ยนะครับ ทางคณะกรรมการและทีมจัดงานเนี่ยก็จะมีพี่เลี้ยงให้นะครับ 1 ผลงานต่ออาจารย์ 1 ท่านที่เราคิดว่าจะทำเวิร์กช็อปทั้ง onsite ออนไลน์นะครับที่เหมาะสมแล้วก็จะมีการเป็นพี่เลี้ยงในการให้คำแนะนำนะครับที่จะพัฒนาผลงานนี้ต่อไปทั้งปัจจุบันและอนาคตนะครับ ส่วน ในรายละเอียดในการตัดสินช่วงสุดท้ายก็จะเป็นวันที่ 15 มีนาคมนะครับที่จะตัดสินกันโดยมาตัดสินเป็น onsite ที่ผลงานที่ส่งประกวดตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีหน่วยงานต่างๆนะครับ อย่างเช่นว่ามีบริษัทฮาตารินะครับที่มาดูว่าผลงานไหนที่น่าสนใจบ้างอีกอันหนึ่งก็คือว่า สวทช.นะครับนี่คือเหตุผลที่เราไปชักชวน สวทช.เข้ามาร่วมเพื่อว่าเผื่อว่ามีงานอะไรที่สามารถพัฒนาต่อยอดในระดับประเทศหรือระดับภูมิภาคได้อีกนะครับ แล้วก็ยังมีสมาคมวิศวกรรมชีวการแพทย์ไทยนะครับที่พร้อมที่จะมีทีมงานแล้วก็สามารถที่จะเอาผลงานเนี้ยให้ทุนการพัฒนาในระดับประเทศต่อไปได้อีกนะครับ
นิสิตนักศึกษาและผู้ที่สนใจในการประกวดโครงการครั้งนี้นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่จะช่วยประเทศชาติได้อย่างยิ่ง หากคุณมีความคิดที่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการกำจัดฝุ่น PM 2.5 ได้นะครับ เพื่อลูกหลานในอนาคต เพื่อคนในอนาคตของเรานะครับ ที่จะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีในลมหายใจที่เราจะต้องใช้อยู่ทุกวันนะครับ แล้วก็ขอเชิญชวนให้มาสมัครแล้วก็มาประกวดในครั้งนี้ เพื่อเราจะได้นวัตกรรมดีๆ ได้ นวัตกรรมทางสังคมดีๆ ที่จะมาใช้ในอนาคตของเราครับผม